Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากำลังจะนำรถ เจ้า Forza คันนี้นะครับ ไปติดตั้งปี๊บอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเป็นปี๊บข้างนะครับ ที่ผมยังติดไม่ครบนะครับสองข้างนะครับ ในขนาด สามสิบแปด ลิตรนะครับ กับร้าน Touring Edition นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าการติดตั้งเป็นยังไง แล้วก็ตัวปี๊บเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เจอแล้ว สวัสดีครับ เอาลงเลย ตอนนี้ก็ติดตั้งปี๊บไปแล้วนะครับ เรียบร้อยสองข้างนะครับ พร้อมตัวยึดจับนะครับ แล้วก็กำลังติดตั้งในส่วนของกล่องท้ายนะครับ ส่วนกล่องท้ายก็จะได้ตัวที่เป็นสะท้อนแสงตัวนี้มานะครับ ตัวสะท้อนแสง ติดเลยติดเลย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นแร็คข้างนะครับ ตรงรุ่นนะครับของ Panther นะครับ Moto แล้วก็ในส่วนของตัวแร็คท้ายนะครับ เปลี่ยนเป็นของแร็คตัว GTR แข็งแรงนะครับ เป็นตัวอ่าอลูมิเนียมแท้นะครับ น็อตเอก็เป็นสแตนเลส แล้วก็ติดตั้งถาดตรงรุ่นของ Panther นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการขายติดตั้งให้แน่นทุกจุดนะครับ ส่วนตัวปี๊บนะครับเป็นของ Panther สามสิบแปด ลิตรนะครับ ตามสภาพเลยนะครับ สวยงามนะครับ เนื้อวัสดุนะครับ
ไม่ใส่ซีเคร็ตเนี่ย
ยังไม่ใส่เลยครับ
พลาดไปได้ไงรายการนี้
เออ
นะ รายการนี้มันต้องมีนะ
<laughs> ไม่คิดว่ามันจะหนักอะไรขนาดนี้ไง
เพราะว่าติดที่สามใบแล้วถ้าไม่มีไม่ได้
มันมันเสี่ยงนะมันล้มนะ
ต้องมีครับ ใช่ไม่แล้วมันในนี้ด้วยน้ำหนักมันเยอะ
การใช้งานกันนะครับ
อ่า
อ่า
สำหรับกล่องอาปี๊บข้างปี๊บอลูมิเนียม
ครับ
Panther ของเรานะครับผมกุญแจเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมดสี่ดอกด้วยกันนะครับแต่สี่ดอกเนี่ยเก็บไว้สำรองไปเลยสามดอกเก็บไว้บ้านเก็บไว้ในกระเป๋าเลยนะดอกเดียวที่ใช้นะครับใช้ได้ทั้งหมดสี่จุด หนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่นะครับเบื้องต้น
สี่จุด
อ่าเราสาธิตวิธีการในการเอาออกจากตัวรถตัวแหลกก่อนนะครับใส่กุญแจนะครับ ไข นะครับเพื่อที่จะปลดล็อกสังเกตเข้าไปใกล้นี้นะครับสังเกตนะครับว่ามันจะมีสลักตรงนี้ฮะ สลัก safety อยู่บริเวณนี้ครับกดสลัก safety มันจะเหมือนกับปิ๊บบนนะฮะ
อืม
กดสลัก safety ยกแบบนี้นะฮะ แล้วก็เก็บสลักครับ อ่าถามว่าทำไมต้องเก็บสลักก่อนเพราะถ้าเราไม่เก็บสลักแล้วเราดึงขึ้นเลยเนี่ยไอ้สลักมันจะยังคงเกี่ยวกับชุดล็อกตรงนี้อยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น
อ่า
นะครับผมอ่ะแล้วเวลาเราดึงนะครับดึงขึ้นเฉียงสี่สิบห้าไปด้านหลังนะครับเฉียงสี่สิบห้าไปด้านหลังนะฮะ แบบนี้ครับ นี่ฮะอ่าตัวสลักล็อกเนี่ยนะครับ นี่ฮะ เวลาใส่เราก็ใส่ให้มันตรงรู ทั้งสี่หมุดพร้อมกัน อ่าปึ๊บ เด้งอ่าเด้งนิดนึงนี่ครับใส่พอใส่เนี่ยสี่รูพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เรากดลงสี่สิบห้าเฉียงหน้านะครับ แบบนี้ครับกดลงสี่สิบห้าเฉียงหน้า แล้วก็ ล็อกได้เลยปั๊บ เท่านี้เองครับสำคัญและจุดสำคัญก็คือว่าตัวชุดล็อกตัวนี้ต้องพยายามล็อกอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
ส่วนปี๊บบนไอ้ส่วนส่วนฝาบนนะครับกดสลักเหมือนกันจะมี สลัก safety แบบนี้ครับ นี่ฮะ กดสลักยกสลักขึ้น กดขาขอเกี่ยวแล้วเปิดฝา อ่า ที่ inner เนี่ยเขาจะถอดซักได้เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ถอดได้เหมือนเดิม นี่ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยสองข้างใช้งานเหมือนกันถอดเหมือนกันลักษณะเดียวกันนั่นเอง
ครับ
เรียบร้อยครับผม ปึ๊บ
วันนี้ทั้งหมดอุปกรณ์มีตัวอะไรบ้างครับที่ติดตั้งไปทั้งคันเนี่ย
วันนี้นะครับที่แน่ๆเลยอย่างแรกเลยเนี่ยที่เราแนะนำคุณทอมไปเนี่ยก็คือว่าในอย่างแรกเลยก็คือตัว
อ่า
rack ท้ายก่อน rack ท้ายที่ร้านเราเนี่ยเรา
อ่า
happy มากกับ GTR ก็ได้ Revolution ก็ได้นะครับเหตุผลเพราะว่าตั้งแต่เราติดตั้งไปกับปี๊บแบบจัมโบ้จัมโบ้ขนาดนี้ไม่เคยมีประวัติหัก
อืม
เราจึงกล้าแล้วก็กล้ารับประกันแล้วก็กล้ามั่นมั่นใจมากนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกชุดชุดที่เขาติดตั้งมาให้กับ
อืม
GTR แล้วก็ Revolution เนี่ยขาตัวนี้ฮะมันแข็งแรง
อืม
นะครับแล้วก็งานเขาดีมากๆนะครับรวมไปถึงน็อตที่เขาให้มาเป็นน็อตสแตนเลสแท้นะครับ อ่า แร็คท้าย GTR ครับแล้วก็ชุดอะแดปเตอร์พร้อมกับ rack ตรงรุ่นให้กับ Forza สามห้าศูนย์ จริงๆแล้วสามร้อย Forza สามร้อยอ่า Gen สองพันสิบแปด ขึ้นมาก็ใส่ได้นะ
อืม
เพราะมัน body เดียวกันเลยใส่ได้เหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญที่เป็นงานของ Panther ที่เราภาคภูมิใจก็คือว่าซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของเราอะนะฮะนี่ครับตัวค้ำหลังนี่เป็นตัวจำเป็นมากๆนะครับตัวจำเป็นที่มันจะกันโคลงระหว่างซ้ายกับขวาถ้าเราใส่ปี๊บใส่ของในปี๊บแล้วมีน้ำหนักมันจะมีน้ำหนักแล้วมันจะวิ่งแล้วมันจะโคลงเคง
ใช่ครับ
อ่ามันจะวิ่งโคลงเคงกระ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 นะครับแล้วก็มันจะทำให้ถ้ามันโคลงเคงมากๆเนี่ยมันจะทำให้สิ่งอ่าข้อต่ออะไรข้างบนพวกนั้นอ่ะมันจะมันจะหักเร็วแล้วก็เสื่อมสภาพได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยได้มากเลยนั่นเอง
อืม ครับ
อ่ามีปี๊บครับปี๊บเป็นเป็นรุ่น Panther สามสิบแปดนะครับ พี สามสิบแปด แอล นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ขายดี คู่หนึ่งเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นบรรจุข้างละสามสิบแปดลิตร
อืม
อืมนี่ครับแข็งแรงครับแล้วก็มันก็เข้าชุดกับปี๊บบนของคุณทองพอดีเลย
โอเคครับ
นี่ครับ
ไงก็เดี๋ยวขอฝากร้านนะครับ
ยินดีครับก็แน่นอนที่สุดก็
เออ
Touring Edition นะครับของเราก็เปิดให้บริการมาแล้วเป็นปีนี้เป็นปีที่แปดนะครับก็ก็ยินดีต้อนรับเพื่อน biker ทุกรุ่นทุกซีซีทุกขนาดทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Forza ค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับเชิญได้เลยยินดีต้อนรับมากๆเรามีปี๊บมีกล่องท้ายแล้วก็มี rack มีอุปกรณ์หลากหลายที่ให้เพื่อนๆเลือกซื้อแล้วก็
มีมีมีโช้คอัพ Profender ด้วยนะครับ
มีโช้ค Profender ด้วยถูกต้องถูกต้อง
<laughs> โอเค
กำลังดีกำลังคือคือของมันดีจริงมันดีจริงก็ก็หลายคนหลายคนก็เรียกว่าเปลี่ยนใจเลยแหละนะครับกลับมาที่ Profender เลย
ครับได้ครับ
อ่าถือว่าดีจริงถือว่าของก็ดีจริง
อ่าวันนี้ก็
แล้วก็แล้วก็ที่ที่เพิ่มเติมก็คือในในในกลุ่มของทอมเองเนี่ยรวมถึงเพจของทอมเองเนี่ยถ้าลูกค้ามาก็ขอให้บอกด้วยนะครับว่ามาจากเพจของคุณทอมหรือมาจากคลิปนี้นั่นเองเดี๋ยวเราดูส่วนลดพิเศษให้
ครับ ครับ ได้ครับ
ยินดีมากๆยินดีมากๆ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่กันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการขับขี่ให้ดูนะครับว่ามีความรู้สึก feeling การขับขี่เป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาถึงการทดสอบการขับขี่นะครับของ ตัว Forza สามห้าศูนย์ หลังจากติดตั้งตัวปี๊บข้างนะครับ ซึ่งเป็นปี๊บ Panther ขนาด สามสิบแปด ลิตรนะครับสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นปี๊บ Panther หกสิบห้า ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบทดสอบการขับขี่กันดูนะครับ ว่าความรู้สึกในการขับขี่แตกต่างจากการไม่ติดปี๊บอย่างไรนะครับ แล้วก็การติดกล่องข้างเป็นกล่องพลาสติกอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบที่ความเร็วแต่ละระดับกันดูนะครับ ที่ความเร็วหนึ่งร้อยนะครับขับได้ปกตินะครับ สะพายหลังสะพายหลัง จากการขับขี่เมื่อครู่นะครับ ความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ สามารถทำได้ตามปกตินะครับ ใกล้เคียงกับการติดตั้งในส่วนของปี๊บที่เป็นพลาสติกนะครับ เดิมนะครับของอย่างปินโต เอส สามสิบหก นะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันหนักกว่าหรืออะไรกว่า เนื่องจากว่าสองข้างมันมีความสมดุลนะครับ ในการติดตั้งนะครับ แล้วก็ไอตัวโครงเหล็กที่ติดตั้งเนี่ยถือว่าแน่นหนานะครับ ไม่มีการสั่นสะท้อนหรือขยับไปมาระหว่างที่เราขับขี่หรือเราใช้ความเร็วสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตั้งไปนะครับ ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสามารถขับขี่ได้สบายนะครับ หายกังวลนะครับ แล้วก็เลยไปกว่านั้นเดี๋ยวผมจะทดสอบใน ตอนต่อต่อไปนะครับ ในส่วนของการขับขี่นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ระยะทางที่ทดสอบในเมืองตรงบริเวณจุดนี้นะครับ มีรถเยอะนะครับ ไม่สามารถทำความเร็วสูงมากกว่านี้ได้นะครับ แต่โดยรวมถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ การขับขี่ แล้วก็สำหรับใครที่มุดหรือจะขับในเมืองติดปี๊บนะครับ ไม่แนะนำนะครับสามใบไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันค่อนข้างขับยากนะครับ ไม่สะดวกแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่า วิธีการที่จะขับขี่เนี่ย เราต้องกางกระจกด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อจะเป็นตัวสังเกตนะครับ ระยะของปี๊บเราเองนะครับ ในจังหวะแต่ละจังหวะนะครับ ที่จะมุดที่จะอะไรนะครับ ให้ขับผ่านนะครับ สำหรับการทดสอบครั้งนี้นะครับ จะเป็นแค่น้ำหนักปี๊บเปล่าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าใครที่นำไปขับขี่เนี่ย เวลาเราออกทริปไกลๆเนี่ย เราจะมีน้ำหนักของตัวบรรสัมภาระที่บรรทุกบรรทุกอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกที่จะบรรทุกเนี่ยไม่ควรที่จะให้มันหนักมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าหากหนักมากจนเกินไปในส่วนของอตัวล้อหน้าหรือตัวส่วนหน้าเราเนี่ยมันจะ ลอยนะครับทำให้ การควบคุมหรือที่ความเร็วสูงเนี่ยอาจจะรู้สึกแกว่งได้นะครับ อันนี้คือเป็นข้อแนะนำที่ผมแนะนำไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ เลือกจะติดตั้งปี๊บข้างเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่โดยส่วนมากนะครับ ผมจะใช้วิธีการใส่พวกสัมภาระที่เป็นของที่มันเบาๆนะครับ ลงไปในกล่องข้างนะครับ อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักเบาลงไปนะครับ ไม่ไม่เน้นเป็นของหนักๆนะครับ ของหนักๆแนะนำให้เป็นกล่องท้ายหรือไม่ก็ยูบ็อกนะครับ จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็ สำคัญเรื่องของการ balance น้ำหนักนะครับ ทั้งสองฝั่งควรให้ใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับการทดสอบครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อสรุปนะครับ ทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่จะติดตั้งกล่องข้างนะครับ จริงๆก็คือไม่ได้ขับขี่ยุ่งยากอะไรนะครับ เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายกางเต็นท์เดินทางออกทริประยะไกลๆเท่านั้นนะครับ อ่าในเมืองไม่จำเป็นต้องไปติดนะครับ กล่องข้างนะ อันนี้ผมแนะนำไว้เลยว่าในเมืองไม่จำเป็นต้องไปติดนะครับ แนะนำให้ไปติดอ่าคนที่จะติดตั้งเนี่ยก็เป็นสายเดินทางจริงๆนะครับ กล่องข้าง ถ้าเกิดว่าใครติดในเมืองแนะนำเป็นตัวปีหกสิบห้าลิตรก็พอแล้วครับ เพียงพอแล้ว หรือไม่ก็กล่องแคส เอ็ม เอส สี่สิบแปด ก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องไปภารกิจต่อนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ